ทำไมเธอถึงได้มีจิตใจที่ต่ำช้าแบบนี้ เธอก็รู้ดีอยู่เต็มอก ว่าเราศรีจันทรา เป็นพระมเหสี ของพระเชษฐาของเจ้า อยากจะได้เราเป็นเมียอย่างนั้นเหรอ
ใช่
ถ้าอยากจะได้เราเป็นเมีย
นี่เจ้ากล้าตบหน้าข้าอย่างนั้นเหรอ
เอาแล้วโมโหแล้ว
ศรีจันทรา
ลมขึ้นแล้วผู้หญิงไม่ยอม
ข้าไม่เคยมีอิรสตรีคนใด กล้าตบหน้าข้ามาก่อน
เป็นเรื่องแน่ๆ
เพราะฉะนั้น
ไอ้ปาร์คใจเย็น แล้วจะกูอ้าว
เป็นอะไรพระเจ้าค่ะ โดนผู้หญิงตบ พระองค์นี่ร้องไห้ตลอดเลยนะพระเจ้าค่ะ
สู้ไม่ได้ จิตใจไม่แข็งพอ
มันอย่างนี้แหละถ้าราชครูมันเล่นเหมือนชีวิตจริง
ขวัญเอ้ยขวัญมัว
ขวัญมา
มา
มัวไปอยู่ที่ไหนทำไมไม่มา เรื่องนี้เดี๋ยวกระหม่อมจัดการเองพระเจ้าค่ะ
นี่ เรื่องผู้หญิงนี่ต้องให้ราชครูเที่ยวกะหรี่ยังใช้บัตรรูด
กูจะโหดซะหน่อย
เที่ยวลพบุรี
บัดนี้ สิ้นแล้ว ด้วยบุญบารมี ของพระสวามี
บึงบารมีที่ไหนวะ
บุญบารมี
อ๋อหูแว่วเอง
ไม่มีใครที่จะปกป้อง องค์หญิงอีกต่อไปเพราะฉะนั้น อย่าให้เสียเลือดเสียเนื้อ อย่าให้กระหม่อมต้องโหดเหี้ยมไปมากกว่านี้ ยอมดีๆดีกว่าพุทธเจ้าค่ะ
คนอย่างเจ้าไม่ควรเป็นครูของใคร ฟังเอาไว้ให้เต็มสองหู ถ้าจะให้เราศรีจันทรา ไปเป็นเมีย ของอีกคนชั่วอย่างฟ้าสถาน เราศรีจันทรา ยอมตายก็ยังดีกว่า
ก็ดี รักแผ่นดิน รักศักดิ์ศรีมากใช่ไหม แล้วถ้าเป็น ชีวิตของไอ้เด็กคนนี้ล่ะคุณเจ้าค่ะ
และแล้วฝ่ายหญิงต้องตกใจ เพราะเด็กที่เธออุ้มมา ไม่ใช่สายเลือดของนาง มันเป็นสายเลือดของขุนพลวัชรินทร์กับศรีนวล
เด็กก็ตายไม่ได้
เด็กคนนี้ไม่ใช่สายเลือดของเรา แต่เป็นสายเลือดของคุณพลวัชรินทร์ ที่ตอนนี้ ตกมาอยู่ในน้ำมือของคนชั่ว ถึงแม้เด็กคนนี้จะไม่ใช่ลูกของเรา แต่ฉันก็จะขอปกป้องชีวิตของเด็กคนนี้
กระหม่อมมีข้อแม้
พระราชครู
กระหม่อมจะไว้ชีวิตของไอ้เด็กคนนี้ แต่องค์หญิงต้องแต่งงาน ถ้าไม่แต่งไอ้เด็กคนนี้ตาย
ยอมแล้วเรายอมแล้ว
แล้วปิดกลับ
ผลสุดท้ายฟ้าหญิงก็ต้องจำยอม
ดีมากท่านราชครู